โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในการ มิสเตอร์ High Channel นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นมินิเกม Skywars นะครับ ก็ ไม่ได้เออผมเล่น Bed Wars นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Bed Wars ผมเปิดงานยังไม่ได้นึกหรอกครับ วันนี้จะมาเล่น Bed Wars กันนะครับ เรา ไปเริ่มกันเลย อ๋อนี่ครับมันเบสวอลเปลี่ยนแปลงครับนี่ครับ ผม ครับผมไปกดแถวๆนี้ครับ แล้วผมเข้ามาอีกทีมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ว่ามีห้องว่างแล้วมีห้องว่างแล้วโอ้โห ไม่มีใครเข้าหรอ อืม นี่แหละ เข้าเนี่ยแหละ สีเขียวเหรอใครอยู่สีเขียวมั่งตอบที ไม่มีใครอยู่นะผมจะตัดไป เอาละครับก็มากันแล้วนะครับอยู่สีเขียวนะครับผม สตีฟสวัสดีสตีฟ
โรตอมสามารถเคลื่อนที่ด้วยกระแสไฟฟ้าได้ยังไงล่ะ
อือหือ อือหือ อือหือ
มีทั้งหมดสามตัวสินะ สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
เอา นั่นมีคนสงสัยจะแหลกนะ อืม เออสตีฟในการบ้านนะ อือฮึ
ตำนานโปเกมอนกับการต่อสู้ที่ดุเดือดและ
อืออือฮึ
ถ้าได้สิ่งนั้นมาอยู่ในมือแล้วก็
เอ อ เอาสีเขียวเอาสีอะไรไปก่อน สีอะไรไปก่อนดี เอาสีอะไรไปก่อนดี
คนอยู่
สีอะไรไปก่อนดี
เดอะมูฟวี่ เอ็กซ์ วาย แซด
อ๋อ
โวเคเนียนกับจักรกลปริศนามาเกนา
เอาดาบ อยู่ใกล้ๆมือสติ๊กมา ที่คุณมา เอ้ยที่คุณอยู่ตรงนี้ดีกว่าเออ โอเค
โอ้ยนี่เป็นโรตอมที่แข็งแรงกันน่าดูเลย
อือฮึ
พวกโรตอมทั้งหลายมาเป็นผู้ช่วยในการทำงานวิจัยของฉันหน่อยสิ
กินแล้ว ไฟฟ้าของพิคาจูจะอร่อยหรือเปล่านะ
ดูเหมือนจะพูดว่าขออีกสินะ
เจ้าพวกนั้นดูน่าจะกินจุน่าดูเลยล่ะนะ
อืม
ถ้าใช้โรตอมพวกนั้นอาจจะจับพิคาชูก็ได้นะ
ถ้าจะจับเจ้าพวกนั้นก็ต้องล่อให้มาติดเบ็ดเรื่องของกินยังไงล่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
อืม นี่เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจมาก ของที่โรตอมชอบก็คือไฟฟ้าของพิคาชู
อือฮึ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 
ตอนนี้แหละไปเลย มอนสเตอร์บอล
อือฮึอือฮึอือฮึ เอาสตีฟในต่อเลย
ขอร้องละช่วยอยู่นิ่งๆทีนะ
โอ้โหแหม น่าเสียดายชะมัด
ใครเอา YouTube อีกแล้ว
ไม่ไหวงั้นเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยด็อกเตอร์
โอ้
ด็อกเตอร์สเตนหรือเปล่า
แหม แค่นี้นะไม่เท่าไหร่หรอกแค่หัวปู
โอ้
ไอ้สตีฟในต่อด้วยนะฉันไม่บีบล็อก
เป็นรสชาติที่ทับเนสจริงๆอะไรกัน
เฮ้ยทอง
ปกติแล้วฉันหยอกเล่นกับโปเกมอนที่สถาบันวิจัยแบบนี้ประจำนั่นแหละท่าของโปเกมอนทั้งหมดฉันเรียนรู้ด้วยร่างกายนี้มาแล้วจงเรียกฉันว่านักวิจัยโปเกมอนซะสิ นักวิจัยโปเกมอนเนี่ยลำบากน่าดูเลยนะ
ทองไม่มีเลย
ไม่หรอกฉันไม่คิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ดีหรอกนะ
สีมาสิ ฮะอ๋อนึกว่าสีเงิน
ไม่เป็นไรโรตอมขอโทษที่ทำให้ตกใจนะฉันก็แค่อยากจะเป็นเพื่อนกับพวกนายแค่นั้นเองอะเอาละโจมตีให้มากกว่านี้สิชอบหัวฟูเนี่ยอยากทำมานานแล้ว
ดูเหมือนว่าโรตอมจะหยุดแล้วล่ะนะ
เออคือคนคนนี้
อือหืออือ
จะตัดสินจากอะไรจากตอนที่เห็นครั้งแรกไม่ได้สินะทุกคนไปเอาโปเกมอนประเภทไฟฟ้าออกมาด้วยสิจะได้สนิทกับโรตอมมากขึ้นกว่านี้ดีแหละออกมาเลย
อือหือ อือหือ
My Vintage แม็กเกียว
อือหือ
แม็กเกียว นายเองก็ใช้ไฟฟ้าช็อตเลย
กินแล้วกินแล้ว
เฮ้ย
ไฟฟ้าของแม็กเกียวอาจจะไม่อร่อยก็ได้นะ
หืม โทษทีโทษทีเมื่อกี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะโอ้ไม่สิเพราะธาตุไฟฟ้าของแม็กเกียวเป็นประเภทดินก็เลยเทียบกับของพิกาชูไม่ได้สินะ
ถ้าอย่างนั้นถึงตาของเด็กคนนี้แล้วสินะออกมาเลยเอมอนก้า
อืม ไฟฟ้าของเอมอนกาก็อร่อยเหมือนกันสินะ
อือหืออือหืออือหือ
เดี๋ยวเถอะเอมอนก้าอย่าหนีสิต้องสนิทสนมกันเข้าไว้นะ
อือ หือ อือหือ
จริงสิถ้าใช้มนต์เคลือบเคลิ้มควบคุมเอาไว้แล้วก็ ไม่ได้ผลเหรอ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าโรตอมพวกนั้นเป็นเพศเมียสินะไม่หรอกโรตอมน่ะมีอาการแแยกเพศผู้กับเพศเมีย เพราะงั้นถ้าหมดเคลิบเคลิ้มถึงใช้เล่ห์กลยังไงล่ะ
อะไรฮะ หรือจะไฟ มาได้หมด มาสิมาสิ มาสิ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  ไม่มีบล็อกกับคีท่า อะไร อะไรอะไรอะไร อะไรขึ้นมาขึ้นมา
ทุกคนฟอร์มเชสกันหมดเลยอ่ะ
ขึ้นมาสิขึ้นมาสิแสบนี่ ขึ้นมาสิขึ้นมาสิแสบนี่ Come on
ถ้าเราต้องฟอร์มเชนแล้ว จะสามารถใช้ธาตุทูรูกับเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นได้ นี่ก็เป็นหนึ่งในหัวข้อของการทำงานวิจัยนี้เหมือนกันนะ
ขึ้นมา
นี่นี่อย่าหัวเราะสิเออเออ
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าตีกูเดี๋ยวกูตีเอง
แย่แล้วล่ะ
โคตรแย่
ถ้าไม่มีไฟฟ้าที่อร่อยแล้วก็พวกเราต้องจะหนีไปแล้วนะ
โอ้ย
เข้าใจแล้วล่ะครับ พิกาชู
เอาเจอ
ใจด้วยไฟฟ้าแสนโวลต์เลย
กูตายเหรอ ที่ดาบฟาดไม่เอาหาย สงสัยจะแหลก
แปลกจังเลยนะ สองตัวนั้นไม่เห็นจะมีปฏิกิริยาอะไรเลยถ้าเป็นคาถาของไอ้มอนก้าก็คงจะดีกว่าสินะ หืมเป็นอะไรไปงั้นเหรอ
สงสัยจะแหลก
นั่นมันอะไรน่ะ เอ๊ะไฟฟ้าเต็มไปหมดเลย
เป็นไฟฟ้าที่เต็มเปี่ยมสุดยอดไปเลยนะครับฮะไฟฟ้านั่นคงสดใหม่สุดๆยังไงล่ะ ไฟฟ้านั่นมาจากที่ไหนกันนะ
เลยนะ
เออ
เราต้องมาเร็วมาเร็วมาเร็ว พวกนาย ถ้าว่าพวกนายแล้วแล้วก็
พวกเราก็พร้อมที่จะ
ฉันจะล้างคอย
ปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย
เพื่อปกป้องสันติสุขของโลก
ตื้อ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 เอ้า
โกโก้
เพื่อนเล่นอะไรอ่ะ
และสมเสด็จ
ไปแล้วไปแล้วเพื่อน ไปแล้วเพื่อนอ่ะ
เราสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาล
อืม ไปตีสีแดงดีกว่า
อืมคิดจะทำอะไรกันนะ
คิดจะทำอะไร
คิดขึ้นมาในวันนี้ยังไงล่ะ เอาเราตอมพวกนั้นมาเป็นพวกพ้องของแก๊งร็อกเก็ตยังไงล่ะเนี่ย หุ่นยนต์โจมตีที่จะถูกสร้างขึ้นมาเป็นซุปเปอร์หุ่นยนต์ฟอร์มเชนที่พร้อมจะเอาชนะทุกอย่างบนโลกใบนี้ยังไงล่ะ
โอ้ย
นี่แน่นี่แน่
เอาเราตอมไปใช้ประโยชน์ในเรื่องแบบนั้น นั้นงั้นเหรอ
เอาไฟฟ้ามาจากเสาไฟต้นนั้นยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เองที่ไฟฟ้ามาเต็มที่แบบนั้นก็เพราะส่งมาจากโรงไฟฟ้าเองสินะ
โรตอมหยุดกินสักทีเถอะ พิคาชูดึงความสนใจของพวกโรตอมด้วยไฟฟ้าแสนโวลต์เลย
ไม่ให้ทำได้หรอกนะเรียกเครื่องออกกำลัง
คิดว่าเอาชุดสีเขียวมาใส่เราจะรอดหรือ อ้าว ออกมาแล้ว
เอ๊ะทางนั้นเหรอ
ถ้าอย่างนั้นแมทธิว ไงไม่น่าจะได้แฮะ
ใกล้จะเรียบร้อยแล้วล่ะนะ
รวมพลัง
โอ้ยพลังสุดยอดไปเลย
อะไรอยู่มา ไอ้เชี่ย
นอกจากนี้ก็แค่นั้น อะไรนะ แก๊งร็อกเก็ตปล่อยโรตอมออกมานะ เสียใจด้วยนะคะ
ถ้าเครื่องมือของพวกฉันจัดการตอนสุดท้ายแล้วล่ะก็โรตอมก็จะออกมาไม่ได้ยังไงล่ะ
วิธีรับมือกับประเภทผีพวกฉันก็จัดการเอาไว้ด้วยยันแล้วล่ะนะ จัดการด้วยยันเหรอ
พลังไฟฟ้าของโรตอมเราแก๊งร็อกเก็ตขอรับไปแล้วนะ
อือฮึ ไปมั่งเลย ไม่กลัวแล้ว ไปแล้ว
ว่างั้นเหรอ เอาล่ะโรตอมจังเพื่อนกำลังรออยู่นะ
เอ้ย เอ้ย จะพึ่ง
ไฟฟ้าที่ power up ขึ้นด้วยพลังของพวกเราตัวยังไงล่ะ
เอ้ยอย่าอย่า เอ้ยเอ้ยเชี่ย โอ้ย
ต้องป้องกันไฟฟ้านะ ถ้าอย่างนั้น
พลังประเภทนี้
โอเค pickaxe ไม้ก็ได้
เป็นไงล่ะ ไฟฟ้าน่ะไม่ได้ผลกับประเภทดินหรอกนะ
วิเคราะห์ได้ดีมาก
ตอนนี้เป็นตาของสติ๊กบ้างละ
อ๋อได้ pickaxe หินเว้ย
เอ๋ยจะมาช่วยเพื่อน
จบภายในตอนเดียวเลยตอนนี้ พอไม่นานเกินไปแล้วสิบห้านาทีก็อ่านไม่ได้ สวัสดีสีเขียว
ยอดเลย
ตีสีแสดแล้วว้าวว้าว ตีเลยตีเลยตีเลยเอาเลย เจ็ด โดมัดเมโลคัน อืม
นั่นน่ะสิจริง แล้วมันก็แค่สติกเกอร์เองนี่นะ
อย่างนั้นเหรอ
สติ๊กเกอร์ที่เล่นลายก็ได้นะ
เย้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใคร ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ